เฉลยติว O-NET ครูดวงสุดา part หนึ่งนะครับ โจทย์ทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ข้อ เราจะค่อยๆเฉลยให้ฟังกัน มีคอมเมนต์อะไรพิมพ์บอกได้นะครับ
ข้อสอบก็ก็จากเว็บไซต์ของเอ่อเอกสารประกอบการติว O-NET ของคุณครูดวงสุดาสาจันทร์ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเฉลยดู ถ้าตรงไม่ตรงยังไง เอ่อก็ลองมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ลองเฉลยให้ฟังครับ อ่า ข้อแรกก็คือดาวเคราะห์ใดต่อไปนี้อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าดวงอื่น ก็เรียงงี้นะครับ พุธ ศุกร์ โลก อังคาร พฤหัส เสาร์ แล้วก็ยูเรนัส เนปจูนเนาะ อันนี้ก็ตอบง่ายๆก็คือ อันนี้ก็คือดาวศุกร์เนาะ จบ ข้อสอบความจำ ข้อสอง ดาวพฤหัสบดีมีองค์ประกอบหลักเป็นอะไร เอ่อ เป็นดาวเคราะห์แก๊สนะครับ ก็เป็นไฮโดรเจนกับฮีเลียมเป็นหลัก โอเค ผ่าน ข้อสาม เจ็ดสิบสาม บอกว่า หนึ่ง ปีแสงหมายถึงอะไร ก็คือระยะทางที่แสงเดินทางใน หนึ่ง ปีครับ เอ่อ ระยะทางจากดวงอาทิตย์ถึงโลกเนี่ย เขาเรียกว่า หนึ่ง astronomical unit นะครับ หรือว่า หนึ่ง ปี หนึ่ง หน่วยดาราศาสตร์นะครับ เวลาที่แสงจากดวงอาทิตย์ถึงโลก อันนี้ก็คือเป็นเวลาไม่เกี่ยวนะฮะ หนึ่ง ปีแสงเป็นระยะทางเนี่ย อย่า อย่าโดนหลอก เวลาที่ใช้เดินทางจากดวงอาทิตย์ถึงโลกก็ประมาณ แปด นาที ข้อสี่ หน่วยของเวลาอันนี้โดนหลอก อ่ะ ข้าม ปรากฏการณ์ใดสนับสนุนทฤษฎีบิ๊กแบง อ่า ก็คือ ก็จะเป็นเรื่องของการขยายตัวของเอกภพการ expansion of universe นะครับ อันอื่นไม่เกี่ยว ระบบสุริยะเกิดจากดวงอาทิตย์ การยุบตัวของดาวฤกษ์ก็เกิดจาก gravity แรงโน้มถ่วง การชนกันระหว่างดาวหางกับดาวฤกษ์ อ๋อ มันก็ชนของมันแหละไม่เกี่ยว อ่ะ ข้าม เอ่อ เจ็ดสิบห้า หลังเกิด Big Bang ปริมาณอนุภาคกับปฏิอนุภาคควรเป็นไปตามข้อใด จึงเกิดกาแล็กซี่และดาวต่างๆที่เกิดขึ้น อ๋อ อย่างพูดง่ายๆก็คือมันจะมี เช่น เช่น สมมุติว่ามีอนุภาคนะ สมมุติว่าเป็น ผมพูดเล่นๆ อันนี้อาจจะเป็นควาร์ก สมมุติว่าเป็นควาร์กก็จะมีแอนตี้ควาร์ก ก็คือหลักการก็คือว่าสองอันเนี้ย เวลาเจอกันมันจะ มันจะสลายหมดไป แต่ว่าทีเนี้ยมันก็จะอาจจะเป็นอันนี้ควาร์กเป็นตัวอย่างยก ยกตัวอย่างเนาะ ซึ่งเล็กกว่าอะตอม อนุภาคอื่นๆก็อาจจะเป็นได้ เช่นโปรตอน แอนตี้โปรตอน อะไรอย่างงี้นะครับ ทีเนี้ยกาแล็กซี่ดาวต่างๆจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ย keyword ก็คือว่ามันถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ แล้วเราก็ยังมีก๊าซ เอ่อ ธาตุคาร์บอน ออกซิเจน อะไรอยู่ตามตัว ก็แสดงว่าแอนตี้ควาร์กก็ต้องน้อยกว่าเนาะ เอ่อ แอนตี้ ไอปฏิอนุภาคก็ต้องน้อยกว่า ไม่งั้นเราก็ถ้าเกิดไปชนกับแอนตี้ แอนตี้ เอ่อ ควาร์ก หรือว่าปฏิอนุภาคเนี่ย เราก็จะ เราก็อาจจะสลายไปเนาะ คนนี้ก็คืออนุภาคต้องมีปริมาณมากกว่า ไม่งั้น ถ้า ถ้าอนุภาคกับปฏิอนุภาคเท่ากัน มันก็ชนกันหายเกลี้ยง เจ็ดสิบหก ในระบบสุริยะแถบดาวเคราะห์น้อยอยู่บริเวณใดก็เอ่อระหว่างอังคารกับพฤหัสนะครับ อังคารพฤหัสก็คือเป็นดาวเคราะห์ชั้นในกับดาวเคราะห์ชั้นนอกครับผมอ่า อันนี้เป็นไปดูแผนภาพอีกทีนึงก่อน ข้อใดไม่ได้เกิดจากลมสุริยะ พายุสุริยะ อันที่หนึ่งก็คือการเกิดแสงเหนือแสงใต้ อันนี้ใช่ก็คือเกิดจากเอ่อ solar wind นะครับ อันที่สองวงจรอิเล็กทริกบนดาวเทียมเสียหายใช่ ข้อสามการเกิดฝนดาวตก อันนี้เกิดจากดาวหางนะฮะไม่เกี่ยว อ่าข้อสี่บอกว่าการติดต่อการสื่อสารขัดข้องอันนี้ถูก ข้อต่อไปบอกว่ากล่าวได้ถูกต้องเกี่ยวกับเอกภพก็คือ เอกภพมีขนาดใหญ่กว่าระบบสุริยะแต่เล็กกว่าแกเล็กซี่ เอ่อเอกภพใหญ่ที่สุดนะผิด ข้อสองการขยายตัวของเอกภพทำให้กาแล็กซี่เคลื่อนที่เข้าใกล้กันกันมากขึ้น ถ้าขยายมันก็ต้องไกลกันสิ ไม่ไม่ใช่ใกล้ผิด ข้อสามเกิดจากบิ๊กแบงเอกภพเกิดจากบิ๊กแบงแผ่กระจายออกไปเออข้อนี้ถูก เนาะเอ่อข้อสี่พลังงานความร้อนที่ลดลงหลังจากเกิดบิ๊กแบงทำให้เกิดอนุภาคมูลฐานต่างๆ ได้แก่อิเล็กตรอน โปรตอน แล้วก็นิวตรอน เอ่อ ก็คือข้อข้อสี่นี่กำกวมเนาะ ปกติ พลังงานความร้อนที่ลดลงอ่ะ มันมันไม่ได้เกิดอนุภาคมูลฐานที่เป็นอิเล็กตรอน โปรตอน นิวตรอนเนาะ มันจะเกิดพวกควาร์กพวกอะไรก่อน มันอันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้น่าจะเล็กกว่านี้นะ อันนี้น่าจะผิด ตอบคอควาย ยังไงก็ถ้ามีผู้รู้ทางฟิสิกส์อะไรมาเฉลยให้อีกทีนึงนะครับ เอ่อเจ็ดสิบเก้า เอ็ดวิน ฮับเบิลได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องใดในข้อนี้ที่พบว่าเอกภพมีการขยายตัว การสังเอ่อ ก็ เอ่อเขาดูเรื่อง Red Shift นะครับ ก็คือเรื่องของ เอ่อ การที่ดาวเคราะห์ ดาวฤกษ์ กาแล็กซี่ต่างๆ ที่วิ่งหนีออกจากเรา ก็จะมีดาว ก็จะมีสเปกตรัมเลื่อนไปทางสีแดงมากขึ้นนะกราฟเลื่อนไปทางสีแดงมากขึ้นค่ะ ก็เป็นการเคลื่อนที่ของดาวฤกษ์ข้อกอไก่นะฮะ เอ่อ แต่ว่า เอ่อ เราจะระวังจะโดนหลอก คนเนี้ยเขาไม่ได้ศึกษาเรื่องดาวฤกษ์เป็นหลัก เขาจะศึกษาเป็นสเปกตรัมจากกาแล็กซี่ เอ่อ นะครับ เลื่อนตำแหน่งของสเปกตรัมจากกาแล็กซี่เทียบกับระยะห่างกับโลก อันนี้ อันนี้ก็คือ พูดง่ายๆคือกาแล็กซี่อยู่ห่าง เอ่อ สเปกตรัมก็จะเลื่อนไปทางสีแดงมากขึ้นนะครับ แปลว่าเขาอยู่ห่างจากเราเยอะ ความเร็วยิ่งมาก ระยะห่างยิ่งมากนะครับ เรียงลำดับจากเล็กไปหาใหญ่ เล็กไปหาใหญ่ อ่ะ ก็คือจากระบบ ระบบสุริยะเนาะ คือหนึ่งระบบ กระจุกดาว ดาราจักร เอกภพ อ่ะ ก็ตอบอันนี้ เขาถามเล็กไปใหญ่เนาะ อ่ะ ข้อใดเป็นดาวเคราะห์ชั้นนอกทั้งหมด พฤหัสเสาร์ ยูเรนัส เนปจูนครับ เอ่อ อ่ะ ศุกร์ไม่ใช่ ศุกร์ไม่ใช่ อ่ะ อังคารไม่ใช่ อันนี้ขอใช้วิธีตัดช้อย อ่ะ คนนี้ก็คือตอบข้อสี่นะฮะ อ่ะ โอเค เอาละครับ เรามาต่อกันดีกว่า ข้อ แปดสิบสอง ข้อใดเป็นสมบัติของดาวเคราะห์ยักษ์ของดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์ยักษ์ก็คือต้องประกอบด้วยไฮโดรเจนกับฮีเลียมเป็นส่วนใหญ่นะฮะ แรงในข้อใดเป็นปัจจัยทำให้หมู่เกาะหมอกแก๊สยุบตัว แรงโน้มถ่วง แรงโน้มถ่วงเท่านั้น ตัวอื่นเป็นแรงที่อาจจะขยายตัวเนาะ แรงสู่ศูนย์กลางนี้ไม่เกี่ยว กาแล็กซี่ เอ่อ เป็นกังหัน ทางช้างเผือกเป็นกังหัน คือ เอ่อ แต่ว่ากังหันนี่มีแกนหรือเปล่า อันนี้ อันนี้อาจจะต้องไปเปิดเพิ่มเติม อันนี้เราคุ้นๆว่ามีแกนนะ น่าจะมีแกน อ่ะ เดี๋ยวลองไปเปิดดูอีกทีหนึ่งนะครับ เผือก ทางช้างเผือกเป็นดาราจักรชนิด เอส บี ซี เนาะ ก็คือเป็นแบบมีแกนเนาะ เป็นตัว มีตัว B เนาะ ก็คือบาร์ อันนี้ผมไปเปิดดูแล้ว อ่ะ สรุปจำไปเลยเนาะ เป็นกังหันแบบมีแกน ก็คืออย่างนี้ ปกติกังหันมันจะเป็นแบบอย่างนี้ ฟึบ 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 แต่ว่าของทางช้างเผือกจะเป็นอย่างนี้ มีแกนตรงกลางแล้วก็ฟึบ ฟึบ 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 ก็คือเขาจะมีแกนตรงกลางเนาะ เป็น เป็นแบบรูป รูป รูปที่สองนี้ ข้อใดเป็นการเรียงลำดับระบบจากเล็กไปหาใหญ่ เล็กไปใหญ่ อันนี้ข้อซ้ำเนาะ ระบบสุริยะกระจุกดาวดาวจักรเอกภพ อ่ะ ข้อกอไก่ แปดหก ข้อใดเป็นต้นกำเนิดของเนบิวลา การระเบิดของดาวแคระขาว ดาวแคระดำ ดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ สสารเดิมหลังบิ๊กแบง เอาจริงๆก็ทุกอย่างแหละ มันเกิดได้หมด เนบิวลามีหลายแบบนะ มีตั้งแต่เนบิวลาดาวเคราะห์ ชื่อว่า Planetary Nebula แต่ไม่ใช่เนบิวลาดาวเคราะห์ เป็นเนบิวลาที่เกิดจากการระเบิดของดาวฤกษ์ขนาดใหญ่นะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือถ้าเกิดเป็นดาวฤกษ์ที่มวลน้อยแล้วสลายตัวไป ไม่ยุบตัวต่อก็กลายเป็นดาวแคระขาว แล้วก็ดาวแคระดำ เอ่อ เพราะฉะนั้นทุกตัวก็ได้ ได้เป็นดาว เป็นเนบิวลาได้หมดแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าเอาข้อที่แบบเป๊ะๆจริงๆก็คือข้อสามกับข้อสี่เนาะ ข้อหนึ่งข้อสองไม่ค่อยเกิด อืม ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะมีกี่ดวง อ๋อ อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับปีนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราพูดในปีพศสองพัน เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็แปดดวงเนาะ แต่ว่าในยุคก่อนปี สองพันหก เราก็คุยกันที่เก้าดวง โดยที่ยังมีพลูโตอยู่ แปดสิบแปด ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานสำคัญที่สุดของโลก เกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์บ้าง พลังงานไฟฟ้าจากสุริยะใช่ การเกิดภูมิอากาศที่แตกต่างกัน ในภูมิภาคต่างๆ มันก็ขึ้นกับแกนโลกเนาะ ข้อนี้เนี่ยเข้าใจว่าเขาจะให้หมายถึงแกนโลกเอียง แล้วก็มันก็ขึ้นกับสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศอะไรต่างๆเนาะ อันนี้ปัจจัยค่อนข้างหลายอย่าง น้ำขึ้นน้ำลงใช่ เนาะ น้ำขึ้นน้ำลงก็คือเกิดจากแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์ แม้ว่าดวงอาทิตย์จะเป็นรอง แต่ว่าดวงอาทิตย์ก็ ก็เกี่ยวนะ เออ ลมบกลมทะเลก็ขึ้นกับความร้อนของดวงอาทิตย์อีก ข้อสองก็น่าจะใช่ ก็ ก็ถ้าเป็นตอบก็คงตอบถูกทุกข้อนะ ข้อสนับสนุนทฤษฎี Big Bang จากการกำเนิดของเอกภพก็คือ เอ่อ การหดตัวของเอกภพ เอกภพมันขยายตัวเนาะ การหมุนรอบตัวเองของกาแล็กซี่ เออ เขาก็หมุนของเขาไม่เกี่ยวกับเรา การขยายตัวของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกไม่ใช่ เกิด เอ่อ cosmic background radiation นะฮะ เอ่อ C cosmic background เอ่อ radiation เป็น keyword สำหรับเรื่อง Big Bang แปลว่าหมายความว่า สมมุติว่าเอกภพเป็นลูกโป่งลูกโป่งหนึ่งอย่างนี้เนาะ ก็จะมีดาวกาแล็กซี่ปริมาณมากเนาะ แต่ว่าจะมีตรงนี้เป็น background background เนี่ยเขาวัดอุณหภูมิเนี่ยได้ประมาณ สองจุดเจ็ดสาม เคลวินเนาะ ปรากฏการณ์ดอปเปลอร์จากแสงจากดวงอาทิตย์ อ๋อ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเนาะ เอ่อ ข้อ
สำหรับข้อ เก้าสิบ เนี่ย กาแล็กซี่เกิดหลัง Big Bang เป็นเวลาประมาณเท่าไหร่ เอ่อ อันนี้ก็คือลองไปเปิดเนาะ แต่ซึ่งแล้วแต่หนังสือแต่ละเล่ม หรือว่าเว็บไซต์แต่ละเว็บไซต์เนาะ แต่ว่าก็อาจจะใช้ตอบโดยประมาณก็คือราวๆ หนึ่งพัน ล้านปีก่อนน่ะ ก็คือตอนอายุประมาณ หนึ่งพัน ล้านปีนะครับ ก็คือ เอ่อ กาแล็กซี่เกิดก็ได้ก่อกำเนิดขึ้นโดยคอนเซปต์ง่ายๆก็คือว่าเกิดหลังเกิด Big Bang ปุ๊บ ก็ เอ่อ ก็เกิดแรงโน้มถ่วงกลุ่มแก๊สอะไรต่างๆ ค่อยๆฟอร์มตัวขึ้นมาเป็นไฮโดรเจน ฮีเลียม อะไรจากอนุภาคเล็กๆ พวกควาร์กอะไรพวกนี้รวมกัน แล้วก็เริ่มฟอร์มตัวเป็นดาวฤกษ์นะครับ ในช่วงหลักประมาณราวๆล้านปีแรก ช่วงแรกก็จะมืดๆ แล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มฟอร์มดาวฤกษ์ พอดาวฤกษ์เสร็จ ก็ดาวฤกษ์ก็จะมารวมตัวกันเป็นกระจุกดาวต่างๆ แล้วก็เป็นเริ่มเป็นกาแล็กซี่ในราวๆ หนึ่งพัน ล้านปีแรก เอ่อ ข้อสอบนี้อาจจะเป็นข้อสอบความจำไปหน่อย แต่ว่าก็ ก็อันนี้ไม่เป็นไร ก็ให้ ให้ทราบกันไว้เนาะ เอ่อ อายุเอกภพเนี่ยก็คือจะประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านปีนะครับ เอ่อ อันนี้คืออายุของเอกภพจากข้อมูลทางดาราศาสตร์ในปัจจุบัน เอ่อ อนุภาคใดประกอบขึ้นจากอนุภาคอื่น เอ่อ อันดับแรกก็คือจะต้องรู้ก่อนว่า เอ่อ อนุภาคเนี่ยมันมีอนุภาคย่อยๆอะไรที่เป็นแบบลงไปบ้าง ก็จะคำที่เรารู้จักกันคือโปรตอน นิวตรอน อิเล็กตรอนเนาะ เอ่อ โปรตอนเนี่ยจะ โปรตอนเนี่ยก็คือจะเป็น ถ้าจำได้มันจะมีควาร์ก ควาร์กหลายๆอันประกอบกัน ก็คือจะมีทั้ง เอ่อ ควาร์ก up down อะไรพวกนี้ครับ อันนี้จะเกิดจากหลายอย่างประกอบกัน แต่ว่าพวกนิวทริโน อิเล็กตรอน โพซิตรอนเนี่ย อันนี้เขาจะเป็น เอ่อ อนุภาคอะไรที่เป็นแบบเล็กที่สุด ที่แบบค่อนข้างเล็ก แล้วก็ไม่ได้แบ่งลงลงไปได้อีกเนาะ อันนี้ก็ค่อนข้างความจำนิดนึง อาจจะยากไปหน่อย อ่ะ ข้อ เก้าสิบสอง ที่แกนกลางของดวงอาทิตย์มีอุณหภูมิประมาณกี่เคลวิน อันนี้อาจจะต้องเปิดเนาะ เอ่อ สำหรับข้อนี้ก็คือ สิบห้า ล้านเคลวินนะครับ จากที่ไปเปิดมา เออ เอ่อ สำหรับพื้นผิวดวงอาทิตย์เราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย เคลวิน ซึ่งถ้าเทียบเป็นสเปกตรัมของแสงเนี่ย ห้าพันแปดร้อย เคลวิน ก็จะส่องแสงออกมาเป็นสีประมาณสีเหลือง เออ นั่นเองเราทำให้เรามองเห็นดวงอาทิตย์เนี่ยจริงๆแล้วสเปกตรัมดวงอาทิตย์เป็นสีเหลืองนะ ไม่ใช่เป็นสีแดงเหมือนพระอาทิตย์ตกดินนะครับ อ่า อันต่อมาก็คือข้อ เก้าสิบสาม ตามวิวัฒนาการของดวงอาทิตย์ในช่วงท้ายสุดจะเป็นอะไร ก็คือ เอ่อ จะต้องไปจำเรื่องลำดับเหตุการณ์ของวิวัฒนาการของดาวฤกษ์นะครับ ก็คือดาวฤกษ์จะเริ่มตั้งแต่ดาวฤกษ์มวลน้อยอย่างดวงอาทิตย์เรา เอ่อ ค่อยๆฝ่อตัวออกไป เกิด planetary nebula หรือ nebula ดาวเคราะห์ แก๊สรอบๆดวงอาทิตย์แผ่ออกไปเนาะ เอ่อ ปฏิ ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันในใจกลางดวงอาทิตย์เนี่ยไม่สำเร็จแล้ว ก็คือตอนแรกมีดาวอยู่ แล้วก็ดวงอาทิตย์ก็พยายามขยายขนาดขึ้นเพื่อพยายามรวมอะตอมต่างๆ จากเดิมเป็นไฮโดรเจนรวมเป็นฮีเลียม แล้วทีเนี้ยฮีเลียมก็จะรวมตัวกันกลายเป็นคาร์บอน แต่สำหรับดวงอาทิตย์เนี่ยคาร์บอนอ่ะจริงๆต้องรวมต่อเป็นออกซิเจนถ้าเกิด เอ่อ แรงโน้มถ่วงพอ แต่ว่าดวงอาทิตย์เราแรงโน้มถ่วงไม่พอ เขาก็จะฝ่อไป ก็จะกลายเป็นดาวแคระขาว แล้วก็สุดท้ายที่สุดก็กลายเป็นดาวแคระดำนะครับ เอ่อ อันนี้ก็คือตอบดาวแคระดำ อันนี้ต้องลองไปลองจำเรื่องของวิวัฒนาการดาวฤกษ์นะครับ ตามอันดับการจัดอันดับความสว่างของดาว ดาวในข้อใดมีความสว่างมากที่สุด เอ่อ เลขน้อยสว่างมากครับ ก็คือตอบลบสอง แต่ว่าให้ระวังดีๆ ก็คืออันดับความสว่างของดาวเนี่ย เอ่อ จะมีคำว่าอันดับความสว่างปรากฏกับสมบูรณ์ ปรากฏก็คือเหมือนกับว่าที่เรามองจากโลกเราที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ย สว่างมากน้อยเท่าไหร่ ซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าจริงๆแล้วดาวดวงนั้นมันสว่างจริงๆในหรือเปล่า เช่น ผมยกตัวอย่าง สมมุติว่าเรามีเทียนไขอยู่ข้างหน้าเรา เราก็รู้สึกว่าเทียนไขเนี่ยสว่างมากเลย แต่จริงๆเนี่ยก็คือดวงอาทิตย์เนี่ยอยู่ห่างออกไปตั้งเยอะ แต่ว่าดวงช่วงดวง เอ่อ แล้วก็สปอตไลท์อะไรต่างๆ ก็อยู่ห่างจากเราไปตั้งเยอะ แต่ แต่ถ้าเกิดช่วงที่พระอาทิตย์ตกดินหรือสปอตไลท์ที่อยู่ไกลๆ มันก็ความสว่างไม่ได้มากอะไร พอๆกับเทียนไขอยู่ข้างหน้าเนาะ ความสว่างปรากฏกับความสว่างสมบูรณ์ไม่เท่ากันเนาะ สมบูรณ์ก็คือเทียบกับตัว ตัวมันเองตัวตัวที่ระยะเท่ากัน แต่ว่าความสว่างปรากฏก็คือที่เรามองจากจุดจุดนี้เนี่ย มองแล้วอะไรมืดอะไรสว่างแค่นั้นเอง สิ่งที่ขึ้นกับดาวฤกษ์ทุกดวงเมื่อเข้าสู่ระยะสุดท้ายจะเป็นอย่างไร ก็คือเกิดขึ้นกับทุกๆดวงเนาะ ความหนาแน่นเพิ่มขึ้น อันนี้ใช่ดาวจะต้องยุบตัวนะ ซุปเปอร์โนวาจะเกิดในดาวมวลมาก ดาวนิวตรอนจะเกิดในดาวมวลมาก มวลสลายไปหมด เออ อันนี้ก็ไม่ถูกเนาะ ตอบความหนาแน่นเพิ่มขึ้น คือดาวจะต้องยุบตัวลง ดาว ดาวที่กำลังจะตาย ก็จะยุบตัวลงเป็นเล็กก้อนเล็กๆ ในบริเวณใจกลาง แต่ว่าตัวผิวดาวจะขยายขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น แล้วก็ดูว่าจะไปทางไหน ถ้าเป็นอย่างดวงอาทิตย์ก็สลายตัวไป กลายเป็น เออ ดาวแคระขาว แคระดำอย่างที่กล่าวไป แต่ถ้าเกิด เอ่อ กลายเป็นดาวฤกษ์มวลใหญ่ มวลมากเนี่ย เขาก็จะระเบิดตัวเอง ตูม กลายเป็นซูเปอร์โนวา แล้วก็กลายเป็นดาวนิวตรอน สุดท้ายที่สุดก็คือกลายเป็นหลุมดำนะครับ อืม ดาวฤกษ์ในข้อใดมีอุณหภูมิของผิวดาวต่ำสุด ผิวดาวต่ำสุดก็คือเป็นค่อนไปทางสีแดงเนาะ สีน้ำเงินจะสว่างที่สุดนะ โอเค
อ่ะ ข้อต่อไป ดาวศุกร์ที่สว่างน้อยที่สุดมีความสว่างลบสามจุดห้า ดาวซิริอุสมีความสว่างลบหนึ่งจุดห้า ดาวศุกร์มีความสว่างมากกว่าดาวซิริอุสกี่เท่า เอ่อ อันนี้เรามาดูนิยามเนาะ อันดับความสว่างอันดับ หนึ่งถึงหก เนี่ย เขาห่างกันอยู่ ห้า อันดับ ห้า อันดับนะครับ ห้า อันดับเนี่ย เขาก็กำหนดให้ว่า ห้า อันดับเนี่ยต่างกันร้อยเท่า ทีนี้ถ้าต่างกัน หนึ่ง อันดับเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ ก็คืออันดับหนึ่งเนี่ยสว่างกว่าอันดับที่สอง x เท่า อ่า อะไรอย่างงี้เนาะ ไปเรื่อยๆ หนึ่ง ทีเนี้ยไอ้ตรง หนึ่ง ตรงเนี้ยก็จะเท่ากับรากที่ห้าของหนึ่งร้อยเนาะ ซึ่งจะประมาณเท่ากับ สองจุดห้า แปลว่าอันดับหนึ่งอันดับสองต่างกัน สองจุดห้า เท่า อันดับสองอันดับสามก็ต่างกัน สองจุดห้า เท่า หนึ่งกับสามเนี่ยห่างกันก็ สองจุดห้า แล้วคูณ สองจุดห้า เนาะ จริงๆมันไม่ใช่ สองจุดห้า เป๊ะ มันจะประมาณ สองจุดห้าหนึ่งสอง ก็สำหรับความสว่างข้อนี้ก็ตอบเอา สองจุดห้า คูณ สองจุดห้า ซ้ำกันตอบ หกจุดสองห้า นะครับ
แปด ก็คือบอกว่า เอ่อ เรามองเห็นกาแล็กซีทางช้างเผือกพาดผ่านเป็นแถบยาวขนาดความกว้าง สิบห้า องศา ถ้าต้องการประมาณเวลาที่แสงจากดาวอีกขอบข้างนึงไปยังอีกข้างนึงจะต้องใช้ข้อมูลอันใด เอ่อ อย่างนี้เนาะ อันนี้ก็คือตัวเรา เรามองไปเห็นทางช้างเผือก เนี่ยก็กว้างประมาณ สิบห้า องศาเนาะ แล้วก็ระยะห่างตรงนี้ก็คือไกลมากๆ แล้วก็มีกาแล็กซีทางช้างเผือก อย่างนี้เนาะ เป็นความกว้าง อืม ต้อง ต้องนึกภาพนี้ให้ออกก่อนก็คือว่าจริงๆแล้วดวงอาทิตย์เราเนี่ยก็คือเป็นดวง เป็นดาวฤกษ์ดวงหนึ่งอยู่ในทางช้างเผือกเนาะ แต่ว่าโจทย์ก็อาจจะไม่ได้บอกชัดเจนว่าวัดเป็นความกว้างอย่างนี้ หรือว่าวัดเป็นความกว้างตามความหนาของจานทางช้างเผือกเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ที่โจทย์บอก ก็อันนี้สมมุติว่าเป็นวัดตามรูปนี้แล้วกันนะครับ เออ โอเค ก็สิ่งที่เราต้องรู้คือถ้าจะอยากรู้ระยะเวลาที่แสงจากข้างนึงวิ่งไปอีกข้างนึง อันนี้คือโจทย์ถามเวลาเนาะ ก็ต้องรู้ระยะความกว้างของ ก็ต้องรู้ระยะสองอย่าง ก็คือจะต้องอันนี้เนาะ โจทย์ถามเวลานะ
โจทย์ถามเวลานะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ เออก็ต้องจะตอบว่า เออต้องถามตอบอันที่เป็นระยะทางเนาะ ตอบข้อนี้ อืม แต่ข้อ เก้าสิบเก้า ในวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ข้อใดเป็นช่วงเวลาที่สั้นที่สุด ช่วงที่สั้นที่สุดเนาะ ก็คือ เนบิวลา ดาวยักษ์แดง ดาวแคระขาวแคระดำ ข้อนี้ก็คือตอบดาวยักษ์แดง เพราะว่าตอนแรกเป็นเนบิวลา แล้วก็เกิดขึ้นเป็นดาวฤกษ์ พวกนี้ใช้เวลา แต่ตอนที่เป็นดาวยักษ์แดงใหญ่ๆเนี่ย ดาวยักษ์แดงดวงใหญ่ๆเนี่ย มันใช้เวลายุบตัวแป๊บเดียว เป็นระดับแค่อาจจะเป็นแสนหรือล้านปีอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าพวกเนี้ย พวกเนบิวลา อะไรดาวแคระขาวแคระดำอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็น เอ่อ ระดับ ระดับเป็น เป็นหลาย หลายสิบ หลายร้อย หลายพันล้านปีเนาะ แล้วแต่ แล้วแต่เนาะ การรวมตัวใช้เวลามากกว่านั้น ข้อร้อยปฏิกิริยาข้อใดเกิดขึ้นบนดวงอาทิตย์ก็คือ ก็คือตอบนิวเคลียร์ฟิวชันเนาะ อันนี้เขาจริงๆต้องตอบตอบให้ครบเนาะ เป็นนิวเคลียร์ฟิวชัน ถ้านิวเคลียร์ฟิชชันก็จะเป็นเอ่อเรื่องพวกปรมาณูนิวเคลียร์ยูเรเนียมแตกตัวเนาะ เป็นเอ่อระเบิดปรมาณูบนโลกอะไรอย่างนั้น แต่ว่าคนละอันกับฟิชชันเนาะ กับฟิวชัน ฟิวชันจะเป็นแบบอย่างเช่น อันเล็กรวมกันไฮโดรเจนรวมกันกลายเป็นฮีเลียมอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าฟิชชันอ่ะก็คือจะเป็นแบบอันใหญ่ๆ แล้วแตกเป็นอันเล็กๆนะครับ หมดไปแล้วสำหรับประมาณราวๆครึ่งนึงเนาะ อีกครึ่งนึงเดี๋ยวมาฟังคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ